แล้วลูกนี้ยามาก็ยิงสวยมากจริงๆนะครับแล้วก็เป็นลูกยิงที่ไม่ง้อจุดโทษด้วยนะเขามองไม่เห็นนะครับว่ายามาลยิงไปทางไหนเขาก็เลยพุ่งไปปัดไม่ทันนะครับก็เลยทำให้ barcelona เนี่ยขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วประเด็นคือลูกนี้บาร์ซ่ายิงแบบไม่ง้อจุดโทษด้วยแล้วโอโม่ยิงเข้าไปโป้งเรียบร้อยครับเข้าไปนะคือแบบไม่ง้อจุดโทษเลยด้วยคือเปดี้อ่ะคือหลอกโกจนแบบว่างงอ่ะคือโหดจีมันนีแจ๋นะฮะแล้วก็เข้าประตูไปแบบไม่ง้อจุดโทษเลยด้วยไม่ง้อจุดโทษด้วยไม่ง้อจุดโทษด้วยไม่ง้อจุดโทษเลยด้วยแบบไม่ง้อจุดโทษเลยด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมแซวไปแบบว่าไม่ง้อจุดโทษด้วยอ่ะนั่นแปลว่าคุณก็รู้ตัวเองไงว่าคุณได้จุดโทษเยอะหรือเปล่า <laughs> ใช่ป่ะผมไม่รู้ว่าหมายถึงใครไงคุณอยากรับคุณก็รับไปดิใช่ป่ะล่ะไม่ใช่หน้าที่ผม <laughs> ที่ผมต้องไปนั่งแบบประคับประคองจิตใจคุณหรือเปล่าเออถ้าคุณรู้สึกเองก็ช่วยไม่ได้จริงนะฮะก่อนที่ผมจะไปพูดเรื่องจุดโทษนะผมขอตอบคุณกรกฎกับคุณเอ็มบัปเป้นะครับคืออย่างนี้เนาะตอนที่เมสซี่ยิงจุดโทษชนะบอลโลกพวกคุณก็มาแซวว่าอะไรนะแชมป์เพราะจุดโทษแต่พอมาวันนี้ทีมที่คุณชอบทีมที่คุณเชียร์เนี่ยได้ผลประโยชน์จากการยิงจุดโทษคุณก็บอกว่าจุดโทษเนี่ยดีจุดโทษมีประโยชน์สิชนะด้วยจุดโทษก็คือจุดโทษไงจุดโทษดูมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีนะครับเนี่ยผมอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับตรรกะของคนที่เข้ามามีปัญหาในช่องไลฟ์สดของผมนะฮะจะเป็นแบบนี้หมดเลยคือหรือบางทีมาล้อเมสซี่ว่าเออชนะจุดโทษนู่นนี่นั่นแต่พอย้อนกลับไปดูตัวเองคนที่ตัวเองรักคนที่ตัวเองเชียร์ผมไม่พูดแล้วกันตัวย่อ ซี อาร์ เซเว่น อย่างเงี้ยจุดโทษก็ยิงเยอะกว่าเมสซี่ถ้าตัดลูกจุดโทษออกไปโรนัลโดยิงน้อยกว่าเมสซี่ด้วยซ้ำอ่ะนึกออกปะแต่พอแบบพูดถึงเมสซี่ปุ๊บแล้วพออย่างงี้ปุ๊บก็บอกก็นับเลยนะจุดโทษสำคัญจุดโทษคือยิงยากนะไม่ใช่ว่าจุดโทษจะยิงง่ายๆแต่พอเป็นบอลโลกปุ๊บแม่งบอกเลยโอ้ยแค่จุดโทษเองชนะเพราะจุดโทษเองเนี่ยผมว่าพวกคุณเนี่ยต้องไปเช็คอะไรนิดนึงนะครับมันอาจจะมีความย้อนแย้งนิดนึงกับสิ่งที่พวกคุณคิดอยู่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องพี่มาดริดเขานะครับอ่ะผมตอบแค่นี้ก็แล้วกันนะเราไปพูดถึงประเด็นดราม่ากันหน่อยรูปนี้เนาะก็เป็นประเด็นดราม่าที่ผมจำนาทีไม่ได้นะนาทีที่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ป่ะก็เป็นจังหวะที่เช็คว่ามีการแฮนด์บอลแล้วกรรมการเนี่ยก็เป่าแล้วนะเป่าว่าเป็นจุดโทษแต่สุดท้ายเนี่ยกรรมการก็ได้มีการเหมือนแบบห้อง วี อาร์ ส่งเสียงมาว่าเฮ้ยมาช่วยดูวิดีโอหน่อยเพราะว่าจังหวะนี้มันมีอะไรนะครับอ่ะสุดท้ายกรรมการก็ไปดูวิดีโอนะครับแล้วกรรมการก็เช็คว่าจังหวะนี้ไม่นับว่าเป็นแฮนด์บอลแล้วก็ยกเลิกจุดโทษไปซึ่งตรงนี้นะครับก็มีพี่ๆนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นพี่ๆที่เชียร์ทีมเดียวคุณกรกฎเนี่ยเขาก็จะมาแบบอ่ะไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่พูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวบางคนจะไม่รู้ว่าพี่กรกฎเชียร์ทีมอะไรนะครับเอาเป็นว่าจะมีแฟนบอลนะครับเขาเรียกอะไรนะแฟนบอลชุดผ่องอ่าชุดผ่องเป็นยองใยนะครับก็อ่าที่ทีมพวกเขาจะมีกองหน้าระดับพระกาฬอ่ะเออทีมนั้นอ่ะเขาก็มองว่าจังหวะนี้เฮ้ยทำไมบาร์ซ่าเนี่ยไม่โดนจุดโทษเพราะมันเป็นแฮนด์บอลชัดๆเลยเพราะบอลมันก็โดนแขนอินิโก้เต็มๆอันนี้คือสิ่งที่พี่ๆชุดขาวเป็นยองใยเขาก็มาเรียกร้องเออทำไมไม่เป็นจุดโทษนะควรเป็นจุดโทษนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปสารภาพกันตามตรงเลยผมก็เข้าใจว่าอ่ะจุดโทษแล้วเพราะโดนแขนเต็มๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ต้องมีการปรับความเข้าใจกันหน่อยเนาะเพราะว่าผมไป อ่ะหาข้อมูลมาแล้วนะว่าทำไมลูกนี้ถึงไม่เป็นจุดโทษซึ่งผมรู้ทั้งรู้นะผมบอกเลยว่าผมรู้ทั้งรู้นะครับว่าถ้าผมอธิบายไปเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรนึกออกปะต่อพี่ๆชุดขาวผ่องเป็นยองใยอยู่แล้วคือกฎใหม่นะครับกฎใหม่ของการแฮนด์บอลของทางลาลีก้าเนี่ยคือหากบอลเนี่ยมาจากเพื่อนร่วมทีมและไปโดนแขนของเพื่อนร่วมทีมตัวเองไม่นับว่าเป็นแฮนด์บอลคือซึ่งจังหวะนี้ถ้าเราไปดูจริงๆนะครับก่อนที่บอลจะมาโดนแขนอินิโกมาติเนสจังหวะนั้นอินิโกมาติเนสกระโดด take ตัวจริงกางแขนจริงแต่ตอนจังหวะที่บอลไปโดนน่ะคืออินิโกมาติเนสหันหลังแล้วบอลที่มาโดนอินิโกมาติเนสมาจากการกระโดดโหม่งของเบลเด้ซึ่งเบลเด้เป็นเพื่อนร่วมทีมของอินิโกมาติเนสก็คือทีมเดียวกันเพราะฉะนั้นลูกนี้เลยไม่เป็นแฮนด์บอลคือถ้าสมมุตินักเตะจิโรนายิงโดนตอนมาติเนสกางแขนอันเนี้ยนับว่าเป็นแฮนด์บอลแต่จังหวะเนี้ยมันเป็นลูกที่โยนเข้ามาแล้วเบลเด้กระโดด take ตัวโหม่งแต่บอลเนี่ยก็มาโดนเบลเด้ก่อนถูกไหมแล้วก็ไปโดนแขนอินิโกมาติเนสจังหวะที่หันหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้จงใจในการกางแขนมันเป็นจังหวะที่เขากระโดดอยู่พอดีดังนั้นมันเลยไม่เป็นจุดโทษครับแค่นั้นเลยครับคุณจะมองว่าเป็นจุดโทษก็ได้ผมไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าสมมติบาร์ซ่าโดนจุดโทษก็ สี่สอง แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเกมเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรสนุกเลยครับอาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันหน่อยเนาะพอเราพูดอย่างนี้นะครับนี่ตอนแรกว่าจะเปิดเล็กๆนะเปิดกูเปิดให้เต็มจอจังหวะนี้กูต้องเน้นๆให้มึงอ่ะ อ่ะคุณกรกฎเดี๋ยวผมจะมาคุยกับคุณกรกฎกันแล้วกันนะครับนะฮะก็ barcelona นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับเพราะว่าตอนนี้แข่งขันไปทั้งหมดห้านัดนะครับก็ชนะทั้งหมดห้านัดรวดเลยนะครับตอนนี้มีอยู่สิบห้าคะแนนเนาะแล้วประตูได้เสีย barcelona ก็ดีนะตอนนี้ยิงไปสิบเจ็ดนะครับเสียสี่ก็เท่ากับว่ามีผลต่างอยู่ที่สิบสามเนาะก็ถือว่าตอนนี้เป็นนำเป็นจ่าฝูงโดดๆเลยส่วนอันดับที่สองเนี่ยจะเป็นทางแอตมาดริดนะครับคือตอนนี้เขาแข่งไปทั้งหมดห้านัดนะครับชนะสามเสมอสองเนาะก็ยิงได้เก้าเสียสองนะครับมีลูกผลต่างอยู่ที่เจ็ดก็มีอยู่สิบเอ็ดคะแนนซึ่งอันดับที่สามเนี่ยก็จะเป็นทางสุดยอดทีมมหาโหดสิบห้าแชมป์ ยู ซี แอล เก่งโคตรๆมีนักเตะกองหน้าระดับโลกทุกคนเนี่ยและปีนี้น่าจะได้บัลลงดอร์มาอยู่ในทีมนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ต่อต้านการเหยียดเชื้อชาตินะครับเป็นทีมที่มีนักเตะสุดยอดประวัติการแบบดีนะครับแล้วก็โคตรเก่งนะครับคาดว่าปีนี้เขาน่าจะคว้าทุกแชมป์ที่เขาลงเล่นนะครับอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยก็ทุกอย่างเท่ากับแอตเลติโกมาดริดหมดเลยนะครับคือแข่งห้าชนะสามเสมอสองยิงก็เท่ากันยิงเก้าแล้วก็เสียสองมีอยู่แต้มผลต่างอยู่เจ็ดนะครับก็มีสิบเอ็ดคะแนนที่สามผมก็ไม่แน่ใจความจริงเขาควรอยู่ที่สองนะเพราะว่าเขาเก่งมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องพยายามนิดนึงนะครับก็ห่างกันแค่สี่แต้มอย่างที่คุณกรกฎบอกครับว่ามันห่างกันแค่นิดเดียวนะพอห่างกันแค่นิดเดียวเนี่ยยังไงนะผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดนะครับจะสามารถแซง barcelona ขึ้นไปได้แน่นอนซึ่งไอ้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะแซงบาร์ซ่าได้แน่นอนเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตครับเพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงปัจจุบันกันดีกว่านะครับเออแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับข้างล่างเป็นไงบ้างครับ นะเชื่อมเชื่อมกันติดหรือยังเอ่ยอ่ะคุณกรกฎตอบผมก็ได้นะเชื่อมกันติดหรือยังครับ เหล่าบรรดากองหน้าพวกคุณอะเชื่อมกันหรือยังอืมเก่งเนาะ นะครับเก่งๆนะพวกคุณเนี่ยเก่งอยู่นะครับกองหน้าซื้อมาแพงเลยเนาะได้ข่าวว่าไปไปชนะเรอัลโซเซดัดมาเหรอครับโอ้โหน่าจะสนุกน่าดูเลยนะน่าจะเล่นดีนะครับเรอัลมาดริดอะเรอัลโซเซดัดเนี่ยคือเขาแบบสู้ทีมพวกคุณไม่ได้อยู่ละเพราะว่าพวกคุณแบบโอ้โหเจ๋งโค้ชก็ดีเก่งกันทั้งนั้นนะครับเออก็เออยิงไปสองประตูใช่ป่ะอืมยิงไปสองประตูเอ็มบัปเป้ยิงได้แล้วใช่ไหมอืมโอเคเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยนะแต่ทำไมไปจุดโทษอะครับทำไมไม่ยิงเองอะไรเงี้ยไม่คิดจะยิงเองเลยครับหรือหรือไงไปเอาดักเอาดีทางการยิงจุดโทษแล้วหรอหรือไงฝึกไว้ดวลในตอนแข่งบอลโลกงี้ป่ะหรือไงคือพอเอ็มบัปเป้แพ้อาร์เจนตินานัดชิงปุ๊บเนี่ยก็เลยมาฝึกยิงจุดโทษที่มาดริดด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับหรือหรือยังไงผมผมไม่มั่นใจอ่าอันนี้นี่ฝากถามนิดนึงฝากถามนิดนึงผมไม่ได้ติดใจอะไรผมไม่ได้ติดใจอะไรคอยดูท้ายฤดูกาลแล้วการหัวเราะที่หลังดังกว่าเยอะไม่เป็นไรครับผมหัวเราะตอนนี้ผมสะใจกว่าไม่คือหัวเราะที่หลังผมไม่รู้ว่าวันนั้นนะผมจะได้หัวเราะหรือเปล่าผมไม่รู้แต่วันนี้ผมหัวเราะไปแล้วครับอย่างน้อยผมได้หัวเราะแล้วนะครับคือถ้าสมมุติผมต้องรออั้นตัวเองไปหัวเราะนัดสุดท้ายอย่างเงี้ยผมคิดว่าเอ้ยไม่ดีหรอกแต่วันเนี้ยอย่างน้อยผมรู้แล้วว่าผมได้หัวเราะคือถ้าสมมติผมอั้นไปผมไม่รู้ไงสุดท้ายอาจจะเป็นมาดริดที่เป็นแชมป์ผมก็ไม่ได้หัวเราะไงใช่ผมขอหัวเราะวันนี้แล้วกันนะครับเออทำไมทำไมไปเอาจุดโทษเก่งซะแล้วล่ะอ่าเดี๋ยวพูดกันตามตรงว่าจุดโทษทั้งสองลูกที่เรอัลมาดริดได้เนี่ยมันสมควรได้จริงๆครับเพราะว่าคือเอาง่ายๆทุกลูกที่มาดริดได้จุดโทษไม่มีลูกไหนที่ไม่สมควรได้อยู่แล้วคือลีกเนี้ยเรอัลมาดริดเป็นทีมที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดแล้วครับเข้าใจป่ะคือคือคือคุณเลิกล้อเขาได้แล้วนะพวกคุณนะไปติดล้อเขาเยอะนะครับอืมเออแล้วก็เผื่อพี่ๆบางคนนะครับที่เอ่อชอบมโนหรือชอบขิงอะไรประมาณนี้แบบว่า
เฮ้ยพวกผมมาไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อเอ็มบัปเป้มาแบบเสียตังค์นะคะพี่คือพวกผมได้เอ็มบัปเป้มาฟรีนะพวกคุณเนี่ยใช้เงินพวกผมเนี่ยไม่ได้ใช้เงิน
อันนี้ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับบางคนยังเข้าใจผิดอยู่เลยนะคือเอ็มบัปเป้นะครับย้ายทีมฟรีจริงแต่ในระหว่างทางค่าสัญญากินเปล่าครับกี่ร้อยล้านวะนะพี่ชายไปรวยซะแล้วอ่ะเออแต่พวกคุณมีตังค์ไงพวกผมไม่มีอะดิเออพวกคุณเสริมกองหน้าทีตัวเดียวคุณจบเลยไงคุณเก่งอ่ะคุณก็นั่นแหละคุณรวยอ่ะผมก็อิจฉาดิคือพวกแฟนบาร์ซ่าแบบผมมันก็ทุกข์ใจเพราะพวกผมเนี่ยยังมีปัญหาแค่การลงทะเบียนนักเตะผมยังทำกันไม่ได้เลยเออแต่พวกพี่มีเงินไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนึกออกป่ะพวกคุณทำทีมได้ดีมากๆเงี้ยใช้เงินแล้วก็เสริมเอ็มบัปเป้แล้วแบบผมจำได้เลยนะก่อนเริ่มฤดูกาลอ่ะโอ้โหตอนที่ได้เอ็มบัปเป้มาพวกคุณแบบบอกใหญ่เลย
บาร์ซ่าก็อยากได้จุดโทษอยู่นะ แต่ขนาดไม่ค่อยได้จุดโทษก็ชนะขนาดเลยนะพี่
คือพวกผมมันเป็นทีมแค่นี้พวกพี่เก่งกว่าผมอยู่แล้วผมก็พูดตรงๆผมไม่อยากหลอกตัวเองหรอกครับแต่ตารางคะแนนก็ไม่เคยหลอกใครเหมือนกันนะครับพี่ เออคือแต่คือพวกผมก็แบบไม่อยากหลอกตัวเองว่าผมมีตังหรอกแต่ตารางคะแนนก็ไม่เคยหลอกใครครับเพราะว่าทีมที่พวกพี่เคยล้อว่ามีปัญหาการเงินทีมที่พวกพี่เคยล้อว่ามีเงินเซ็นนักเตะเนี่ยแม่งอยู่ที่หนึ่งอะดิเออแต่ไอ้กองหน้าที่พี่ซื้อมาครับพี่มันไม่ได้จุดโทษอะยิงได้แค่ประตูเดียวหรือเปล่า ก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เก่งกันแค่ไหนแต่ตารางคะแนนไม่โกหกใครครับพี่ผมขอหัวเราะวันนี้แล้วกันเพราะว่าอนาคตผมกลัวผมไม่ได้หัวเราะผมขอหัวเราะก่อนเลยแล้วกันนะครับพวกพี่อยากหัวเราะที่หลังเรื่องของพวกพี่แล้วกันกูหัวเราะก่อนแหละ เออเก่งครับเก่งทุกคนแหละนะคุณก็แล้วกดพิมพ์เยอะๆดิเออทำไมไปพิมพ์น้อยซะแล้วตอนแรกพิมพ์เยอะพิมพ์แยะพิมพ์ไม่หยุดพิมพ์ไม่บรรยะบรรยังพอผมมาตอบพวกคุณก็หายเนี่ยอะไรกันครับ
ถ้ามึงเกลียดเมสซี่มึงก็กรีดิ ทำได้แค่เฮาพวกมึงก็ต้องยอมรับดิ จะมานั่งเถียงทำไมกันรับความจริงสักทีดิ โลกพี่มึงอาจจะแข็งแกร่งแต่เมสซี่ก็เทพไปสักต้องงงดิลูกพี่มึงก็คนมีสิทธิ์พูดแต่ไม่ไม่เคยพูดเรื่องความจริง